ทุกคนค่ะตอนนี้เป็นเวลาตี 5:50 กว่านาทีแล้วจะ6 โมงแล้ววันนี้ครูรุ่งมีภารกิจตื่นแต่เช้าเลยเพราะว่าครูรุ่งจะไปใส่บาตรให้แม่ให้พ่อนะคะเพราะว่าปกติตื่นไม่ทันวันนี้จะรีบไปให้ทันดูซิว่าจะทันไหมอ่ะคว้าเงินก่อนได้เงินเอาเงิน ได้เงินแล้วไปซื้อของแล้วไปซื้อกับข้าวแล้วก็เดี๋ยวใส่บาตรให้พ่อกับแม่ไปใส่บาตรกันเดี๋ยวไม่ทันไป
นี่มาไกลนะเราวันนี้นะฮะ
ข้างนอกอะ ยังมืดอยู่เลยทุกคนนะยังจริงๆตี 5กว่าๆจะ 6 โมงแล้วมันยัง
<laughs> ไปรถเหยียบบัวเอา
มืดอยู่นะคะนี่แก้วนี้มาแต่เช้าเชียวนะคะ
ไปรถแม่ รถแม่รถแม่ รีบอยู่รีบอยู่
ก็ปกติแล้วคุณลุงตื่นไม่เคยทันพระอยากจะแฉแต่ไม่ทันนะไม่ทัน
รีบอยู่รีบอยู่ นิมนต์พระรอหนูด้วยนะคะ ไปซื้อ ฮะ
ทีนี้นะ
พรุ่งนี้วันพระ
วันจริงๆตั้งใจจะใส่ 2-3 วันแล้ว
วันนี้พระมาไหม โอเคเดี๋ยวนิมนต์รอหนูแป๊บนึงซื้อกับข้าว
ตื่นไม่ทันนะ วันนี้ไม่รู้อะไรตื่นขึ้นมาเหมือนแบบเหมือนไม่รู้จิตใต้สำนึกตัวเองปลุกนะคะตื่นขึ้นมาอาบน้ำตอนตี
ค่ะขอบคุณค่ะ
5:30ตอนแรกกะว่าจะแบบเอ้ยนอนต่อนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยใส่บาตรก็เลยรีบลุกขึ้นมานะคะ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าด้วยนะคะเขาบอกว่าให้เดินมา
น้องเหมียวน้อย
ซอยข้างหน้าซ้ายมือครั้งแรกเลยที่เข้ามาหาเดี๋ยวลองดู มาหาดูซิว่าเราจะเจอกับข้าวไหมนะคะนี่เลี้ยวเข้ามาทุกคนยังเปิดไฟอยู่นะคะนี่ไงเจอแล้วร้านกับข้าวเป้าหมายจ้า เดี๋ยวซื้อกับข้าวสิดูซิว่ามีอะไรให้พ่อกับแม่กินบ้าง
สวัสดีค่ะ
ไก่กรอบสามรส
จะซื้อใส่บาตร
กะทิสายบัวผัดมะระ
อันนี้คือ
ไก่กรอบสามรสจ้ะ
เอาอันนี้ อันนี้ ใส่บาตรเอาข้าวค่ะ
ข้าวถุงนึงเนาะ 60เป็น70จ้า
ข้าวแล้วเนาะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยทุกคนได้แล้ว
ได้ของเรียบร้อยแล้วทุกคนนะคะได้ข้าวได้แกงแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อน้ำซื้อนมเตรียมตัวไว้รอพระดีใจวันนี้ทันพระด้วย ตามตลอด แม้เรานี่วิ่งแต่เช้าเลยนะ
ตอนนี้คุณลุงก็เห็นพระมาแล้วไกลๆนะคะแต่ตอนที่ใส่บาตรคุณลุงไม่ได้อัดคลิปนะเพราะเนื่องจากว่าทำคนเดียวนะคะต้องปิดกล้องแล้ววางกล้องใส่บาตรก่อนนะคะทุกคนพระมาถึงแล้วบ๊ายบายจ้า